ครับจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน R Fuse ของเครื่อง XEROX 7970 นะครับ แล้วก็ 8055 8035 นะครับ ถ้าเป็นโซนไทยก็จะเป็น V5575 นะครับ วิธีเปลี่ยน R Fuse จะเหมือนกันนะครับ ตอนแรกก็ถอดน็อตนี่นะครับ 1 2 3 นี่ออกนะครับ สังเกตหัวน็อตนะหัวน็อตจะใช้ไขควงแฉกแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ผมจะใช้เป็นบล็อกตัวนี้นะฮะ ถอดฝาขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเจอ R Fuse ตัวนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนเราก็ถอดของเก่าออกครับ ถอดแจ็ค นี่นะฮะ ถอดออกแบบนี้เลยนะครับ วิธีใส่ก็ เสียบแจ็คเข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ วิธีใส่ครับ ข้อควรระวังนะครับ ก้านเซ็นเซอร์ตรงนี้นะฮะ ครับ เอามาเข้าร่องตรงนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นตัวนี้มันจะทำให้ก้านเซ็นเซอร์ตัวนี้หักนะฮะ ครับเอาเข้าร่องแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ปิดลงไป โอเคครับ เสร็จครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม